อะไรครับเนี่ยมาถึงก็ทุบเอาทุบเอา
เอ้า ผมแนะนำกระเป๋าตัวใหม่ครับ
อ๋อมันเป็นไงครับเนี่ยมันยี่ห้ออะไรครับ
ครับ ยี่ห้อ Sea Horse ครับ
อืมเคยได้ยินมาว่ามันกันน้ำกันกระแทก
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมไว้ใส่ของมีค่าในนี้
ไม่งั้นผมจะทุบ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 กล้าทำอย่างนี้กับมันนะครับ
คุณใส่อะไรมาข้างในมันเป็นไงขอเปิดดูได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
อ๋อเจาะเป็นช่องใส่ปืนมาเรียบร้อย
ครับ
อืมแข็งแรงดีนะครับดูแข็งแรงทนทาน
ครับ พอดีกับปืนขนาด ห้า นิ้ว พอดีเป๊ะ
อ๋อแข็งแรงจริงไหมครับเนี่ย
เอ้า จริงสิครับ ผ่านมาตรฐาน Military Spec ของอเมริกา
ทำในอเมริกาด้วย
ผลิตจากอเมริกาแท้ๆครับ
โอ้ขอลองหน่อยได้ไหมครับ
ลองยังไงครับ
ฮะ
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรโอ้เรามีอีกอันนึงนี่นะ
ไม่เป็นไร เชิญครับ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นอย่าโยนนะเว้ย
<laughs> เอ้าอันนี้ของพี่พี่งบนี่นะอะไรมาเนี่ยเลนกล้องเป็นช่องๆแยกได้ด้วย
อ๋อมีช่องแบ่งมาให้เสร็จครับ
อืมใส่เลนได้สี่ห้าตัวเนาะใส่กล้องแบบนี้ได้เลย
ครับ ได้ชุดใหญ่เลยมี
อ๋อ
ตัวฟองน้ำบุกันกระแทกแยกมาให้เราจัด
อืม อันนี้มันกล่องกันน้ำใช่ไหมอะ
ได้ตามต้องการ กันน้ำกันกระแทกกันสะเทือน
ต้องลองไหม
ต้องลองสิครับ
เออโอเค เดี๋ยวลองกันน้ำหน่อยสิมันจะยังไงเนี่ย เฟี้ยงลงน้ำตรงนี้เลยดีไหม
ลองดูครับ
เอาเอาใบเล็กก่อนนะเอาใบเล็กก่อนนะ
อ่ะลอง เอาใบเล็กก่อนเอาใบเอาลองเอาเอาใบเล็ก
นะ
เอ้า
เฮ้ย
แย่เลย งานเข้าดีเนี่ย เป็นไรป่ะครับเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรนะครับ กระเป๋า Sea Horse กันน้ำอยู่แล้ว
อืมไหนดูดิ
ตราบใดที่เราปิดสนิท
เมื่อกี้เราปิดหรือเปล่า
ปิดสิครับ เฮ้ย ปิดวะโอ้
โอ้สดใสข้างในนี้ยังเยี่ยมเลย
ไม่ ไม่เปียกไม่ชื้น
มีซีลยางตรงนี้นะครับ
แม้แต่น้อย
เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามันกันกระแทกหรือเปล่าดีกว่า
ครับ ลองดูการกันกระแทกของมัน
โอเคเดี๋ยวอ่ะสมมุติตกพื้นตรงๆปากเข้าไป
โอ้ยนี่ทรงเหรอ ไม่ใช่อยู่
<laughs> ตกเอียงๆก็ได้ นี่นะครับ ผมคิดว่า รถทับมาคุณว่าจะเป็นไรไหม
ตามมาตรฐาน military spec มันต้องลดทับได้ครับ
เอามาเลย มา เดี๋ยวรถทับมันเลย จริงเหรอมันกันกระแทก ผมลองเหยียบเลยได้ไหม
กัน เอาเลย ลองเลยครับ
อ๋อมาว่าไปเลยครับ
ครับมีผมมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณยิ่งกว่าที่คุณคิดอีกครับ
เหรออ้าว
นี่ครับไข่
โอ้ไข่ ทำไมครับไข่มันจะไม่แตกเหรอ
เอาลองดูครับ
กระเป๋าจะไม่แตก เอาเลยครับมาจัดมันเลย คุณว่ามันจะรอดเหรอครับคุณวอ
เอา ลองเลยครับ
ผมว่าไม่รอดนะ
อ้าวลองดู ครับไปแล้ว
เป็นไงครับกระจาย
โอ้โห โอ้โห มาดูกันครับ
โอ้ โอ้ ยังอยู่ครบ
แล้วเมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงฟีดเหมือนกับว่ามันอ่าเป็นวาล์วแรงดันอัตโนมัติของมันนะครับ
ไข่จริงหรือเปล่าอ่ะไข่ต้มหรือเปล่า
ไข่ต้มหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
ไข่ต้ม นี่
ฮะ
เอาตะเกียบมา
นี่เป็นวิชาที่คุณชำนาญเลยเนี่ยใช่ไหมอ่ะ
อันแน่นอนอันแน่นอน ถือไว้ ถือไว้ <laughs> ฝึกมาอย่างดีครับ
โอ้ร้ายจริงๆกระเป๋า Sea Horse ของคุณเนี่ย อืม สงสัยผมต้องเป็นเจ้าของมันสักใบละ
กระเป๋า Sea Horse ผลิตในอเมริกา กันน้ำกันกระแทกกันกระเทือน ปกป้องไข่ของคุณได้อย่างมั่นใจ
ปกป้องได้แต่ไข่นะครับไว้ใส่อุปกรณ์สำคัญ
เอาเลย
<laughs> ไม่ใช่กระเป๋าใส่ไข่ ใส่อย่างอื่นนะได้ โอเคครับ
ครับ